Good DCA ที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาออกนอกพื้นที่มาที่เขาใหญ่นะครับ มาเที่ยวกัน อำเภอปากช่องนะครับตำบลโป่งตาลอง บ้านสระน้ำใสนะครับเนื้อที่ 34 ไร่ ขายไร่ละ 1,900,000 บาทนะครับ สำหรับพื้นที่โซนนี้ก็ราคายังพอฟังอยู่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง 130 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ลึกประมาณ 300 เมตรได้ครับ ไปชนคลองด้านหลังนะครับ ชนคลองแล้วก็ข้ามคลองไปก็ยังมีที่อีกประมาณ 6 ไร่นะครับ ที่เห็นอยู่นั่นคือ Toscana นะครับ Toscana เขาใหญ่นะฮะห่างตรงนี้ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า ผมไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ ข้อมูลผม อาจจะ ไม่แม่นเท่าคนพื้นที่นะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งด่ากันนะครับ แต่นี้ปัจจุบันนี้ ปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ ลงข้าวโพดอยู่นะฮะ ก็จะมีบ้านคนนะครับ ด้านตรงข้าม แล้วก็ข้างๆนะครับ แปลงตรงข้ามก็จะทำนะฮะสวนมะม่วงนะฮะแบบนี้ก็เป็นสวนมะม่วงหมด ไฟฟ้าผ่านหน้าที่ครับ ก็การเดินทาง ผมก็ว่าค่อนข้างสะดวกนะครับมันเป็นลาดยางเข้ามาตลอดทางนะฮะ ผมเข้ามาทางเส้นหมูสี่ครับ ตาม GPS มานะครับผมก็ไม่ชำนาญทางเท่าไหร่นะครับ เป็นวิวเขาล้อมรอบนะครับ จะเห็นนะฮะ แปลงนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ที่เบอร์โทร 0842954619 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ